สวัสดีครับ ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับ Social on TV คุณผู้ชมเคยคิดไหมว่าความน่ากลัวเนี่ยจะมาพร้อมกับความฮา วันนี้เราจะเอาทั้งสองอย่างนี้มารวมกันครับ กับคลิปแรก Pizza หน้าซอมบี้ และคลิปที่2 oppa ซอมบี้สไตล์
Some free pizzas to South Street.
คลิปแรก วันนี้เป็นไอเดีย
I got the best pizza on South Street.
ขำๆในการ แกล้งคนที่เดินผ่านไปมาริมถนนนะครับ โดยการให้ผู้หญิงคนหนึ่งแต่งหน้าเป็นซอมบี้ แล้วเข้าไปแอบในถาด Pizza เพื่อรอให้คนแถวนั้นเปิดฝา
You want to slide? Come get some delicious hot pizza.
จะเป็นยังไงไปชมกันดีกว่าครับ
Spot.
อุ้ย ตกใจหมดเลยครับ
This is yummy free. Did I mention free pizza? Free. I got Mario. I'm making the best of pizza.
แต่ทีเด็ดอยู่ที่น้องคนนี้ครับ เนี่ยตอนแรกจะไม่ยอมเปิด แต่คนที่เป็นพนักงานก็ขยันขยอจะให้เปิดให้ได้
<laughs> No, it's pizza.
จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ฮ่าฮ่าผิดคาดครับโผล่มาจากข้างล่างกันเลยแถมวิ่งตามอีกนะครับ มาต่อกันในคลิปที่ 2 เราขอเอาเป็นควันหลงของเพลงเกาหลีที่ดังที่สุดของปีที่แล้วละกันนะครับ กับเพลง gangnum style ซึ่งความดังของเพลงนี้ทำให้psyกลายเป็นเจ้าของ MV ที่มียอดวิวใน YouTube มากที่สุดในโลก และท่าเต้นของเพลงนี้ก็ฮิตกันอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดง หรือว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าก็เต้นตามกันได้หมด ลองคิดดูจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณนั่งเล่นกับเพื่อนๆในซอยแถวบ้าน แล้วมีซอมบี้เดินมาเพ่นพ่าน วันนี้เราขอเสนอวิธีใหม่ในการปราบซอมบี้ครับ โดยการจัดท่าทางให้ซอมบี้เต้นเพลง gangnum style ซะเลย รับรองทั้งฮาและยังรอดชีวิตอีกด้วยนะครับ
Yo, let's blast this fool. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Oppan Gangnam.
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมคลิปสนุกๆ แบบนี้ได้ที่ Social on TV TrueVisions ช่อง 60 และ social.truelife.com แล้วพบกันใหม่ครับ